สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ รับรู้ถึงเจตนารมณ์ของคุณไหม และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงคืออยู่ในตัวเราคำพูดของเรา ความคิดของเรา การกระทำของเรา เพราะฉะนั้นแม่หมออ่านสองนัยยะ คือถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนั้น แต่ถ้าคุณเชื่อว่าจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของคุณมีอยู่จริง นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรามาดูกันค่ะว่าเขารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน หรือเจตนารมณ์ที่คุณตั้งใจไหม ความตั้งใจของคุณมีเจตนารมณ์ที่ทรงพลังทำให้ท่านหรือพลังงานเหล่านั้นรับรู้หรือไม่ และเขาต้องการบอกสิ่งใดกับคุณโอ้ไพ่หมายเลข 31 ค่ะ Heading True นะคะ something unknown เหมือนกับจิตใต้สำนึกคุณรับรู้นะ จิตใต้สำนึกของคุณรับรู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่เขายังตีความหรือยังไม่สามารถที่จะส่งพลังหรือความชัดเจนมาให้กับคุณได้ คุณอาจจะอยากรู้ความจริงอะไรบางอย่าง เขาบอกว่ามันมีความจริงที่ซ่อนอยู่ แล้วมันก็มีสิ่งที่ไม่รู้อยู่ด้วย คือเจตนารมณ์ที่คุณส่งไปอาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของคุณก็ได้ แต่คุณคิดว่าตอนนี้ฉันต้องการสิ่งนี้ ฉันเลยอธิษฐาน ฉันเลยพูด ฉันเลย manifest สิ่งนี้ แต่เหมือนจิตใต้สำนึกอะกำลังรับรู้ว่าไอ้ณเวลาเนี้ยสิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณร้องขอ หรือสิ่งที่คุณพยายามคิดถึงมันอยู่ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมันจริง ๆ แต่คุณอาจจะยังค้นไม่พบว่าแล้วคุณต้องการอะไร ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขารับรู้ในสิ่งที่คุณขอไป แต่สิ่งที่เขารับรู้มากกว่านั้น เขารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างว่า นี่อาจจะยังไม่ใช่ สิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง แล้วคุณอาจจะยังไม่ได้ค้นพบความลับบางอย่างในตัวเอง หรือยังไม่ถึงเวลาที่ความลับนั้นจะถูกเปิดเผยนะคะ ไม่ได้ผิดถ้าคุณจะ manifest อธิษฐานจิตตั้งเป้าหมายไม่ได้ผิด แต่จิตใต้สำนึกบอกว่าถ้าตอนนี้คุณตั้งเป้าหมายหรือทำอะไรแล้วยังไม่ได้ลงมือ take action มันยังไม่ได้เกิดความเชื่อ 100% มันยังไม่ได้เกิดความรู้สึกแล้วใจ อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาอาจจะส่งมาบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่เธอคิดสิ่งที่เธอปรารถนา มันอาจจะยังไม่ใช่ความสมบูรณ์ที่แท้จริงที่เธอต้องการ หรืออาจจะไม่ใช่จิ๊กซอว์หรือชิ้นส่วนที่ชิ้นสำคัญที่สุดที่เธอปรารถนา แต่ไม่ผิดถ้าเธอจะปรารถนามัน และบางครั้งคำตอบเหล่านั้น มันอยู่ในตัวเธอที่เธอยังค้นไม่พบ และยังไม่ใช่เวลาที่เธอจะเจอมัน มันเลยทำให้หลายๆคนที่ตั้งเป้าแล้วรู้สึกรอว่า ทำไมสิ่งที่ตั้งเป้ายังไม่ได้สักที เรามีเจตนาแบบนี้ เราตั้งอธิษฐานแบบนี้ เราตั้งใจทำแบบนี้ ทำไมผลลัพธ์ยังไม่มาสักที แม่หมออ่าน3เรื่อง เรื่องที่1 สิ่งที่ตั้งเป้าไว้ หรือสิ่งที่ลงมือทำ สิ่งที่ตั้งเจตนารมณ์ไว้ อาจจะยังไม่ได้เหมาะสมหรือคู่ควรกับคุณ อย่างที่2 Higher Self หรือตัวตนภายในบอกว่า ตอนที่เธอตั้งเป้าน่ะ เธอยังไม่ได้รู้อะไรบางอย่างในตัวเอง แล้วยังไม่ถึงเวลาที่เธอจะรับรู้ และอย่างที่3 ทั้ง2เรื่องเลย หมายความว่าสิ่งที่เธอตั้งเป้ายังไม่ได้แมทกับตัวเธอเอง แล้วคำตอบที่แท้จริงมันอยู่ในตัวเธอ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่เธอจะเข้าใจมัน แต่สิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเธอยังไม่ได้รับผลลัพธ์ อาจจะยังไม่ถึงเวลา แล้วลองกลับไปทบทวนตัวเองดู ว่าแท้จริงแล้วเธอมีเจตนาอะไร กันแน่ในการใช้ชีวิต ถ้ายังคิดไม่ออก ยังไม่ต้องรีบ เพราะเดี๋ยวเวลาที่ใช่อ่ะ เธอจะเข้าใจมันด้วยตัวของเธอเอง อ่ะ ทีนี้ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณเจตนาอะไร มันไม่ได้ผิดที่คุณมีเจตนา คุณไม่เชื่อไพ่ก็ได้ แต่แม่หมออยากให้คุณลองอธิษฐานจิตค่ะว่า คุณอยากรับรู้สิ่งที่ไม่รู้หรือเปล่า ถ้าคุณอยากรับรู้สิ่งที่ไม่รู้ เขาจะบอกไทม์ไลน์บอกเวลาไหม หรือ guideline ไหมว่าควรทำเช่นไรเพื่อให้ได้รู้ หรือว่าควรปล่อยวางมัน อธิษฐานจิตนะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ และสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ค่ะ เขา guideline อะไรบอกกับเรามา ให้พัก ยังไม่ต้องรู้อะไร ช่วงนี้ให้พัก เขาบอกว่ายังไม่ต้องรีบ take action อะไร จะทำธุรกิจการค้าการงานการเงินอย่าเพิ่ง มันเหมือนคุณเพิ่งผ่านมรสุมชีวิตของความขาดแคลนการเงิน อยู่ในรักที่ไม่เสมอเหมือน อยู่ในที่ที่ไม่คู่ควร ตอนนี้ยังไม่ต้องเร่งรีบให้พักก่อน ปกติ 5 เหรียญมันคือการที่คนคนหนึ่งเดินออก และมีเจ้ากรรมนายเวรหรือมีพลังงานลบๆเดินตาม หรือสิ่งที่ไม่เสมอเหมือนเดินตาม แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันคือการยอมรับ ทุกอย่างของเรา ยอมรับวิบากของเรา ยอมรับอุปสรรค ยอมรับปัญหาของเรา และนั่งพักนิ่งๆ เพราะนั้นแม่หมออาจจะอ่านและอนุมานว่าช่วงนี้ค่ะ ที่คุณเข้ามาชมคลิป อาจจะ 5 วัน หรือช่วงเดือน อาจจะ 5 วันถึง 5 เดือนด้วยซ้ำ หรืออาจจะไม่ถึงช่วงนั้น แล้วแต่คุณนะ ถ้าคุณยังรู้สึกตึงอึนๆมึนๆ ยังไม่มี inspiration ทำอะไร ตั้งเจตนารมณ์อะไร การเงินก็ยังไม่มา โชคลาภก็ยังไม่มา ยังไม่หลุดออกสถานการณ์หนี้สินหรือความรู้สึกอึดอัด อย่ารีบหนีมัน จงใช้เวลาอยู่กับมันแบบเงียบๆ ไตร่ตรองพิจารณาทบทวนและ ฟังจิตใจตัวเอง บางครั้งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการมัน บางครั้งสิ่งที่เรามองมันว่ามันขาดแคลน พอลองนึกดูดีๆ พอลองไตร่ตรองดูดีๆ คุณอาจจะพบคำตอบที่คุณตามหา เมื่อใดที่หยุดตามหา เมื่อไรที่หยุดดิ้นรน เมื่อนั้นอาจจะได้พบจุดที่เหมาะสมกับตัวคุณเองค่ะ ชัดเจนมาก จริง แล้วกลับมาดูแลสุขภาพตอนนี้ กลับมาดูแลสุขภาพกายใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูคุณมาก เขาไม่ได้อยากให้คุณวิ่งไล่ล่าความฝันเป้าหมาย ไม่ได้อยากให้คุณต้องรีบร้อนกระเหี้ยนกระหือรือ เขาแค่อยากให้คุณได้นั่งทบทวนจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแบบเงียบๆ พิจารณาไตร่ตรองแบบไม่ตัดสิน นะคะ แล้วคุณอาจจะพบขุมทรัพย์ พบความสุขที่แท้จริงในตัวคุณเอง มันอาจจะเป็นพลังงานของการ healing เยียวยาที่ละเอียดอ่อนที่สุดที่จะเกิดขึ้นในอารมณ์ความรู้สึกและจิตวิญญาณ มันอาจจะกำลังส่งคุณไปสู่รักไร้เงื่อนไข ที่คุณอาจจะพยายามวิ่งไล่ล่าความรัก อาจจะพยายามโหยหาความรัก แต่เมื่อไรที่คุณอยู่กับตัวเอง สงบ เรียนรู้กับโลกภายใน คุณอาจจะกำลังเข้าสู่บ้านเดิมแท้และรักไร้เงื่อนไข แล้วเมื่อไรที่คุณมีรักไร้เงื่อนไข คุณจะรู้สึกว่าร่างกาย อารมณ์ความรู้สึกคุณได้รับการ healing เยียวยา คุณมีความอ่อนโยนนะคะ มีความรัก มีความเมตตาขึ้น สุขภาพร่างกายดีขึ้น เสน่ห์ออร่ามา หลังจากนั้นพลังงานธาตุน้ำเนี่ยเป็นพลังงานของแม่หมออ่านเดือนพฤศจิกา อาจจะเป็นเดือนนี้ก็ได้ ภายใน 5 วันที่คุณพักจิตพักใจคุณอาจจะค้นพบคำตอบเดือนนี้เลย หรือค้นพบสภาวะ unconditional love เดือนนี้เลย หรือถ้าไม่ใช่ พลังงานธาตุน้ำมีอยู่ 3 เดือน พฤศจิกาค่ะ แล้วก็มีนา แล้วก็กรกฎา บางคนใช้เวลา 5 เดือนนะคะ ถ้านับนี้ไปอีก 3 เดือนก็คือเดือนมีนา ถ้านับไปอีก 5 เดือนก็อาจจะเกิน ไปเดือนพฤศจิกา ไปเดือนกรกฎา หรือคุณไม่ต้องเชื่อเรื่องเดือนก็ได้ ไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยจิบน้ำ ดื่มน้ำ พักผ่อน อาบน้ำ ใจดี ใจเย็นกับตัวเอง กลับมา self love ตัวเอง กลับมา self care ตัวเอง กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ การดูแลสุขภาพหรือการรักตัวเองไม่ใช่แค่การกินอาหารที่ดีอะ แต่มันเป็นการยอมรับ มันเป็นเรื่องของวิธีคิดที่ยอมรับทุกอย่างที่เราผิดพลาด ยอมรับทุกเรื่องในชีวิตแล้วไม่หนีมัน ไม่เกลียดมัน ไม่ปฏิเสธมัน คิดว่าประสบการณ์ทุกอย่าง ความขาดแคลน การเป็นหนี้สิน การไปรักคนที่ไม่สมควรรัก มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกีดกั้นหรือเกลียดมัน หรือผลักไสมันออกไป มันอาจจะทำให้คุณได้ค้นพบปัญญาญาณ หรือการตื่นรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรักตัวเองได้แบบไม่มีเงื่อนไข แล้วหลังจากนี้หัวใจคุณจะเปิด พอหัวใจคุณเปิดคุณจะได้รับความรักค่ะ สายเปย์ คนใจบุญ คนใจดี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ็นดู พร้อมจะสนับสนุน support คุณ เพียงแค่ตอนนี้จิ๊กซอว์แรก คุณต้องอนุญาตและอภัยให้กับตัวเอง และอนุญาตและทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนในชีวิตให้ถ่องแท้ ได้เวลาพักอยู่กับตัวเองและทบทวน ยอมรับทุกอย่างและขอบคุณทุกอย่างในเส้นทางของตัวเอง ทั้งสิ่งที่รู้ไม่รู้ ทั้งสิ่งที่เราผิดพลาดไปเพราะความไม่รู้ ทั้งสิ่งที่เราเรียนรู้มัน และประสบความสำเร็จหรือผิดพลาดหรือล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นชีวิตคุณจะอยู่ในความรักและความอุดมสมบูรณ์ทำมาค้าขึ้น คนรักคนเอ็นดูเสน่ห์มาออร่ามาสุขภาพดีจิตใจเบิกบานผ่องใส ที่สำคัญมีโชคมีลาภหรือมีความรักที่ดีที่เป็นสายเปย์เข้ามาในชีวิตด้วย